มื้อนี้บ่าวนนท์พามาเบิ่งน้ำนา บรรยากาศยามแลง พายุเข้า พายุเข้า ฝนตก 2-3 วันติดต่อกัน นาเพิ่งดำแล้ว มาเบิ่งคันนา ย่านมันขาด น้ำหลาย อะไรวะ ผีหลอกของวัน เหี้ย <laughs> อะไรวะ โอ้ น้ำเยอะเลย บรรยากาศดีขนาดเลย ตามจริงว่าจะไปให้อาหารหมูเด้ ไม่ไปจ้อย มาเบิ่งน้ำนาดีกว่า ใผแวะเข้ามาฝากกดติดตามหน่อยเด้อ <laughs> ช่วงนี้เขากำลังทำคลิปเรียวกัน คลิปเรียว คลิปเรียว อ้ายมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเพิ่นให้ทำคอนเทนต์ สร้างคลิปเรียว สร้างรายได้ โอ้ย คนบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ด <laughs> ถ้วยชามบ่เคยล้างก็ล้าง ล้างลงคลิปเรียว เข้าไปเบิ่งเฟซบุ๊ก โอ้ย เห็นแต่คนชวนกินแต่แกงหน่อไม้ มาเด้อจ้า กินข้าวเช้านำกัน <laughs> จักสิหัวผู้ใด <laughs> ผู้เฒ่าบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ด สมัยแต่กี้แต่ก่อนได้โทรศัพท์มาได้กล้องมาถ่ายรูป มีแต่ผู้อายกล้อง <laughs> บัดเดี๋ยวนี้ได้โทรศัพท์ ได้สมาร์ทโฟนมา ว่าแต่มีเงิน บ่ได้สนใจละ บ่ได้สนใจ บ่ได้อ้าได้อาย ขอให้มีเงิน เงินคือตัวแปร นี่เฮ็ดลักษณะคือผมกำลังถ่ายทอดสดยูทูบนี่แหละ ทำคลิปเรียวถ่ายทอด มีผู้ติดตาม 50,000 คน โอ้ เขาทำรายได้ได้ละเป็นล้านพุ้นตั๊ว เป็นแสน โฆษณาเข้า ทำกัน เว้าก็เว้า แม่ผมก็ยังเฮ็ด <laughs> เอื้อยอ้ายเฮ็ดเบิดคลิปเรียว คลิปเรียวทาง เขาเฮ็ดทางอันเฟซบุ๊ก เฮ็ดไปครับ วิธีหาเงินของไผของมัน เป็นได้ผู้นา ท่งไฮ่ท่งนา ฝนตกรินนะนี่ ตกแบบนี้มาอยู่ 3-4 มื้อแล้ว แต่ตกแฮงอะท่วมเมืองสกลแล้ว เด้อ เขาเฮ็ดคลิปเรียว ผมเฮ็ดยูทูบ ตามจริงคลิปเรียวผมได้คนเบิ่งเป็นหมื่นแล้วเด้ มันยังเปิดการสร้างรายได้นี่บ่ได้ ก็เลยมาเล่น แยกมาเล่นยูทูบลองเบิ่ง เพื่ออะไรมันจะดีขึ้น ไผเคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ คลิปเรียวก็มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนาข้าวข้อยงามบ่ <laughs> โอ้ย นี่พามาเบิ่งคือกันนี่นา อุตะเวน โอ้ น้ำในนาท่วมแล้วอันนี้ ตายแล้ว น้ำท่วมนา ข้าวตายแล้วนี่ พิลึกพิลือแล้ว โอ้ย ตายแล้ว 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 พาไปปล่อยน้ำก่อน บ่เห็นฮอดยอดข้าวแล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ